สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้อยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปากธงชัยอำเภอเมืองนครราชสีมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถหัวลากแล้วก็หางเป็น แท้งก๊าซ LPG นะครับบรรทุกก๊าซหุงต้มนะครับ นานๆจะได้ มีรถแบบนี้นะครับมาให้ชมกันสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้จะ พามาชมนะครับในส่วนของหัวเนี่ยเรารีวิวกันบ่อยแล้วเดี๋ยววันนี้จะเน้นรายละเอียดให้ชมกันว่าหาง LPG นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับที่น่าดูน่าชมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับช่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ Isuzu นะครับรถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับวันนี้นะครับก็เป็นรถหัวลากนะครับแล้วก็หางกึ่งพ่วงเป็นสำหรับงานบรรทุก ก๊าซ LPG นะครับ ก๊าซที่บรรทุก L เป็น LPG ในถังเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของของเหลวนะครับ มาจากคำว่า LPG ก็คือ Liquid Petroleum Gas นะครับหรือว่าแก๊สปิโตรเลียมเหลวนั่นเองนะครับเราเรียกกันใน ที่คนทั่วไปเข้าใจก็คือเป็น แก๊ส LPG หรือแก๊สหุงต้มนั่นเองนะครับที่เอามาใช้ตามบ้านนะครับหรือใช้เติมรถยนต์นะครับที่ใช้แก๊ส LPG นะครับสำหรับในส่วนหัวนะครับก็นิดนึงนะครับอ่าเพราะว่าเราเป็นช่องที่สื่อสารเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับจำหน่ายนะครับรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็ส่งมอบถึงมือลูกค้าฟรีพร้อมกับอธิบายการใช้งานนะครับทุกทิศทั่วไทยนะครับเราไปหมดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าการทำไฟแนนซ์ก็ดีหรือว่าการส่งมอบรถก็ตามนะครับ ในส่วนของหัวรถนะครับก็จะเป็นสิบล้อหัวลากนะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นพี่ใหญ่ ที่สุด ของหัวลากนะครับก็เป็นรุ่นท็อปสุดว่างั้นเถอะนะครับ เป็นสิบล้อหัวลากขับเคลื่อนสองเพลานะครับก็คือมีสองเฟืองท้ายนะครับก็เหมาะกับทุกสภาพเส้นทางที่ใช้งานในประเทศไทย นะครับอันนี้ก็คือส่วนหัวนะครับในส่วนของ หางกึ่งพ่วงนะครับที่เป็น แท้ง บรรทุกก๊าซ LPG นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็น ตัวแคปซูลแก๊ส เรียกว่าแคปซูลแก๊สแล้วกันนะ มันคล้ายๆแคปซูลยานะฮะ ก็จะเป็นตัวสั้นนะครับแล้วก็เป็นหาง สองเพลา นะครับ หรือหางแปดล้อนะครับก็จะเป็นรถสิบแปดล้อนะครับโดยทั่วไปนะครับพิกัดบรรทุก ตัวรถรวมกับสินค้าก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดตันนะครับแต่สำหรับ พ่วงคันนี้นะครับรถกึ่งพ่วงคันนี้นะครับ เป็นรถกึ่งพ่วง ยี่สิบสองล้อนะครับแม่เป็นสิบล้อหางสามเพลาอีกสิบสองล้อเป็นยี่สิบสองล้อนะครับก็รับน้ำหนัก รถรวมน้ำหนักการบรรทุก อยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ตันนะครับหรือว่า ห้าหมื่นห้าร้อย กิโลกรัมนั่นเอง นะครับ เรามาดู ถังตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าทาง รถบรรทุกที่ขายกันก็ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะได้รีวิวกันให้ดูบ่อยสักเท่าไหร่นะครับด้านข้างก็จะมีการ์ดข้างกันมอเตอร์ไซค์นะครับกันมุดกันลอด ตัวนี้ล้อเขาเปลี่ยนมาเป็นกระทะล้ออลูมิเนียมด้วยนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักของตัวรถให้เบาลงนะครับ ถ้าล้อเหล็กมันจะหนักกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อ ที่เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ทุกล้อเลยนะครับ ในส่วนของถัง บรรทุก แก๊ส LPG นะครับ ก็จะมีรายละเอียดมี nameplate อยู่ที่ข้างถังนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูว่าโอ้รายละเอียดอะไรเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ทางผมก็คุ้นเคยพอสมควรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเกี่ยวกับบริษัทรับตรวจสอบนะครับตรวจสอบการเชื่อมนะฮะรอยเชื่อมในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สถังน้ำมันนะครับ เนี่ย ก็บอกว่าเป็น เพื่อบรรจุ แก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับ อันนี้ก็บอกเรื่องของ อการรับความดัน ภายในถังนะครับแล้วก็มีเรื่อง วันเวลาที่ผลิตนะครับ มีการตรวจสอบด้วยการ ฉายภาพรังสีหรือว่า radiographic test นะครับ ความจุของถังอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ ผลิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเจ้าของก็คือบริษัท พี โอ Oil บริษัทผู้ตรวจสอบนะครับ Inspector เนี่ยครับที่ที่ผม คุ้นเคยเคยทำงานอยู่เกี่ยวกับเป็นบริษัท Inspector ตัวนี้ก็ใช้บริษัท พี เอ อี Technical Service Public Company Limited นะครับ เป็นมหาชนนะครับ เขาจะมีเรื่องของการทำ Hydro Test ก็คือการอัดน้ำนะครับ เพื่อที่จะทดสอบการรับ pressure การรับแรงดันต่างๆของถังลูกนี้นะครับแล้วก็มีการ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของแนวเชื่อม ต่างๆนะครับแบบสมบูรณ์แบบเลยคือตรวจสอบทุกแนวเลยนะครับด้วยการฉายภาพรังสีนะครับ หรือว่า radiographic test นะครับ เพราะว่าถังพวกนี้ ต้องปลอดภัยมากๆนะครับ รับแรงดันสูง นะครับ ดังนั้นการตรวจสอบ หลังจาก ที่ถังเนี่ยผลิตแล้วเนี่ยถ้าแนวเชื่อมหรือการเชื่อม ในจุดต่างๆไม่สมบูรณ์ก็ต้องมีการแก้ไขต้องมีการเชื่อมใหม่นะครับในบริเวณที่บกพร่องหรือไม่สมบูรณ์นั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูบ้างครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในส่วนหัวเขาก็จะต้องมีติดตั้งพวกเกี่ยวกับปั๊มในการที่จะ ดูดหรือว่าจ่ายแก๊สออกจากถังนะครับ บริเวณนี้นะฮะ ก็จะใช้ เกียร์ฝากนะครับเอากำลังจากเกียร์ในการที่ให้ระบบทำงานได้นะครับ ที่ในส่วนหัวรถนะครับก็จะมีสวิตช์สำหรับการตัดไฟแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ตัดต่อระบบไฟฟ้ารถยนต์นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Master Switch นะครับ ก็จะมีบอกว่ากดเข้าเพื่อตัดไฟนะครับดึงสวิตช์ออกเพื่อที่จะ ให้ไฟเดินในระบบ ตามปกตินะฮะ เป็นเรื่องของความปลอดภัยครับสำหรับรถแก๊สรถน้ำมันนะครับต้องมีตัวตัดไฟจากแบตเตอรี่ แยกออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยครับ กรวยนะครับวางที่ถนน หรือรอบๆรถนะครับเวลาเราทำงาน กล่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัวถังดับเพลิงนะครับ ติดให้สองถัง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มีวาล์วฉุกเฉินนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆนี่เป็นตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมเดี๋ยวเปิดดูมีอะไรบ้าง ท่อทางเข้าท่อทางออกของแก๊สนะครับ มีวาล์ว อ่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมีเกจวัด ความดันต่างๆ อ่าแล้วก็จะมีพวกสาย นะครับ สายต่อให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายรถนะฮะ มียางหนุนล้อให้นะครับ สองตัวนะครับตรงนี้ นี่ก็ต่อมาจาก บริษัท สุธีแทงเกอร์นะฮะ เป็นรถกึ่งพ่วงอ่านี่ใช้คำถูกนะส่วนใหญ่บางทีเราเห็นรถกึ่งพ่วงแต่ติดว่ารถพ่วงนะครับไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นรถกึ่งพ่วงนะครับ ฝั่งซ้ายด้านหลังจะมี สายดินครับ เวลาก่อนจะขึ้นลงแก๊สนะครับก็จะต้องมีการต่อสายดินให้เรียบร้อย ป้องกันไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นที่ตัวรถนะฮะ พวกนี้ เรื่องของไฟฟ้าประกายไฟสำคัญมากๆนะครับ เพราะเป็นวัตถุอันตรายนะครับ แก๊สหุงต้มติดไฟเอาง่ายๆนะครับ อีกฝั่งฝั่งซ้ายของตัวรถเหมือนเหมือนกับฝั่งขวาเลยฮะ เหมือนกันมีท่อทางเข้าทางออกแก๊สมีท่อไอแก๊ส นะครับมีวาล์ววัดต่างๆ กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ แล้วก็จะมี ไว้ยางอะไหล่ตรงนี้ ขาช้างนะครับ เวลาเอาหัวออกนะครับก็ตั้งขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่หัวลากก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับเป็น ท่อทางเข้าทางออกแก๊ส นะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับมีเกวัด สำหรับรายละเอียดใช้งานยังไงตัวนี้ก็ไม่ลงลึกเนาะนะครับผม เพราะว่านานๆก็ได้สัมผัสทีเหมือนกันนะครับ ท่านใดมีความรู้หรืออยากจะแนะนำอะไรต่างๆนะครับในคลิปนี้หรือมีความรู้ดีๆอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านที่มาดูมาชมนะครับ น้ำหนักรวมนะครับ สำหรับรถกึ่งพ่วงคันนี้นะครับแม่สิบล้อลูกสิบสองล้อ ก็อยู่ที่ห้าสิบตันครึ่งนะครับตามกฎหมาย สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับก็ฝาก กดติดตามช่องนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับ ให้ท่านชมกันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสาม คลิป ในทุกๆสัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ